อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะครับ ก็ขอต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่การเรียนรู้ ผ่านทางออนไลน์ในคลิป YouTube นะครับ ในวิชาพละศึกษานะครับ วันนี้เราอยู่ในแผนการจัดการเรียนรู้ที่ 28 ในเรื่องของการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับ นี้ นักเรียนที่ นะครับกำลังจะ เรียน ในการเรียนครั้งนี้นะครับ ก็ดูในหนังสือนะครับ หน้าที่ 180 นะครับ เดี๋ยวเรา มาดู เรื่องของ การเรียนรู้กันเลยนะครับ ก็พร้อมแล้วก็เข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับ เราจะเรียนเรื่องอะไร วันนี้ในหน้า 180 นะครับ เปิดแล้วก็ดูหัวข้อนะครับ ในหัวข้อที่ 2.4 นะครับหลัก ปฏิบัติเกี่ยวกับการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับ นะทีนี้ก่อนที่เราจะเข้ามาสู่ เรื่องของการ เรียนรู้ในเนื้อหาสาระนะครับ คาบเรียนรู้นี้นักเรียนจะได้ศึกษาอะไรบ้าง ฝึกปฏิบัติตามลำดับต่อไปนี้นะครับ มีอะไรบ้าง นะอันนี้ก็เป็นแผนผังนะ แผนผังตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเราก็ต้องเอาไปใช้ในตอนที่เราลงไปเรียนพละ นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราเรียนออนไลน์อยู่กันหน้าจอนะก็ให้รู้ขั้นตอนไว้ก่อนแล้วกันว่าจริงๆแล้วเราก็ต้องไปอบอุ่นร่างกายกันนะครับ ที่ไหนที่ลานของเรียนนะครับใน ลานกีฬาหรือว่าสนามกีฬา ที่โรงเรียนจัดเตรียมไว้ให้นะครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะ เข้าสู่บทเรียนนะครับ เราก็จะต้องมาทบทวนการเรียนรู้ของเรา ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนรู้เรื่องอะไรนักเรียนพอจะจำได้ไหม นะก็คือเรียนรู้เรื่องของ การได้การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพใช่ไหมครับนะครับ ก็จะมี เรื่องของการออกกำลังกายความสำคัญนะแล้วก็ครั้งที่แล้วเนี่ยครูจำได้ว่าครูสั่งงานไป นะครับสั่งงานให้ทำ3ข้อนะข้อละ10คะแนนอันนี้สำคัญนะครับนักเรียนเป็นคะแนนเก็บ เพราะฉะนั้นก็ มีคำถามคำตอบอยู่ในคลิปนะคลิปที่4ที่ผ่านมานี่คลิปที่5นะ นักเรียนก็ต้องย้อนกลับไปดูนะครับ ถ้านักเรียนดูคลิปครูทุกคลิป นักเรียนก็จะทำงานออกมาได้ตามคำสั่งของครูนะส่วนงานที่ทำ นะเดี๋ยวก็ว่ากันอาจจะถ้าโรงเรียนไม่มีการสอบ ไม่มีการเปิดให้นักเรียนไปเรียน ครูก็จะให้นักเรียนถ่ายรูปนะรูป ที่นักเรียนทำลงในแบบฝึกหัดเนี่ยแล้วก็ในสมุดเนี่ยถ่ายแล้วก็ทำเป็นอัลบั้มส่งมานะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะตอนนี้ก็ทำไว้ก่อนไม่เป็นไรนะครับพอทำเสร็จแล้วเนี่ยไอ้เรื่องส่งงานเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยาก นะเพราะฉะนั้นก็นักเรียนก็ต้องส่งงานไม่ครบถ้าไม่ครบติดรอไม่ส่งติดรอเหมือนกันนะครับติดรอทั้งห้องก็ต้องติดนะเพราะว่านักเรียนไม่มีงานครูก็ไม่มีคะแนนให้อันนี้มันก็เป็นกลไกของมันเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ เราทบทวนนะ เรื่องของอะไรเรื่องของความสำคัญของการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพใช่ไหม ผลของการขาดการออกกำลังกายเป็นยังไงนี่เราเรียนไปแล้ว นะครับรูปแบบของการออกกำลังกายนะครับในเรื่องของการต้านน้ำหนักอะไรต่างๆอันนี้ก็เรียนไปแล้ววันนี้เรามาเรียนในเรื่องของอะไรหลักปฏิบัติ นะเกี่ยวกับการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับอันนี้เราก็ทบทวนไปแล้วนะเนื้อหา เรียนรู้เนื้อหาที่เราจะเรียนก็คือเรื่องอะไรเรื่องของการ หลักปฏิบัติที่เราจะเรียนต่อไปนี้นะครับแล้วก็ พอเราเรียนแล้วเราก็ต้องไปปฏิบัติการปฏิบัติกิจกรรมก็คงจะไม่มีนะนักเรียนก็คงต้องเอาไปเรียนตามบทเรียนอาจจะต้องไปฝึกที่บ้านนะครับแล้วก็ สุดท้ายแล้วเมื่อเราปฏิบัติกิจกรรมแล้ว เราก็จะต้อง มารู้จักวิธีการคลายกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็มาสรุปทีนี้เรามาดูเนื้อหากันเลยนะครับ อันนี้มาดูเรื่องของการอบอุ่นร่างกายนะอันนี้ก็ เป็น ท่าที่เราเรียนกันมาแล้วนะครับในตอนต้นนะมีทั้งหมด6ท่านะอันนี้นักเรียนก็ กลับไปทบทวนแล้วกันครูจะไม่เข้าสู่เนื้อหานะครับอันนี้ก็เอาไปฝึกได้เวลานักเรียนออกกำลังกายนะครับก่อนที่จะ ออกกำลังกายนักเรียนก็ใช้ท่าต่างๆเหล่านี้นะครับในการ ยืดเหยียดในการ warm up นะครับ ต่อมา หลักปฏิบัติเกี่ยวกับการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพมีอะไรบ้างนะหนึ่งเลยยึดหลักอะไรยึดหลัก4พอนะหลัก4พอเป็นยังไงบ้าง นะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดู1บ่อยพอ บ่อยพอก็หมายถึงอะไรหมายถึง นะการปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอนะคำว่าบ่อยเนี่ยก็หมายถึงว่าจะต้องปฏิบัติอะไรก็ตามที่เป็นการออกกำลังกายเนี่ย ทำให้ต่อเนื่องทำให้สม่ำเสมอคำว่าสม่ำเสมอของเขาเนี่ย นะครับก็คืออย่างน้อยนะนักเรียนสัปดาห์ละ3ครั้งหรือ3วันนะครับเพราะนั้นนักเรียนลองนึกดูซิว่านักเรียนออกกำลังกายเนี่ย นะใน7วันเนี่ยนักเรียนทำได้ถึง3วันไหมหรือ3ครั้งไหมนะครับอาจจะวันเว้นวันนะหรือว่านะแต่ที่ดีเนี่ยนะก็ควรจะ ทำแบบต่อเนื่องนะครับแต่ว่าเขาให้เกณฑ์ไว้ว่า นะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยต้องไม่น้อยกว่า3วันต่อ1สัปดาห์นะครับนักเรียนจะเลือกเอา สัปดาห์จะเอาวันไหนก็แล้วแต่ก็ว่ากันไปตามความสะดวกแต่ว่าจะต้องอะไรนะ จะต้อง อย่างน้อย3วันนะครับนี่ถึงจะเรียกว่าบ่อยพอถ้าไม่ถึงเนี่ยแสดงว่าอะไรยังไม่บ่อยพอก็ยังไม่ได้ตามเกณฑ์อันที่สองอะไร อันที่สองก็คือหนักพอนะครับแต่คำว่าหนักพอนี่คืออะไร คือการเต้นของหัวใจก็หมายความว่าเราออกกำลังกายแล้วเหงื่อต้องออกนะครับแล้วก็การเต้นของหัวใจก็จะต้องอะไรจะต้องสูงขึ้นชีพจร ในการเต้นของหัวใจเนี่ยก็จะต้อง ถูกสูบฉีดนะครับเพราะฉะนั้น การออกกำลังกาย ที่เรียกว่านานพอหรือว่าหนักพอเนี่ย นะครับก็คือ จะต้องมี การเต้นของชีพจร นะ อย่างน้อยๆเนี่ยเขาเอาอะไรเขาเอา อะไรนะ200นะ200เท่าไหร่ละครูจำไม่ได้ละมันจะ มีสูตรคิดนะครับว่า อัตราการเต้นของหัวใจจะอยู่ที่ประมาณ 60% นะครับ นะก็คือน่าจะอยู่ที่ประมาณ100กว่าๆนะครับถ้าเราวัดนะเพราะนั้นก็ต้องออกกำลังกายให้มันหนักพอ นะหนักพอนะก็คือไม่ใช่ออก เบาๆนะเอามือยกแข้งยกขานิดๆหน่อยๆอย่างนี้ก็ไม่ถือว่าหนักพอเพราะฉะนั้นเวลาเราออกกำลังกายก็ต้องให้มันเหงื่อออกแล้วก็อยู่ในระดับเป้าหมายในการออกกำลังกายที่เขาตั้งเป็นเกณฑ์มาตรฐานเอาไว้นะครับ เพราะนั้นก็อันนี้ก็ คืออะไรนะก็คือสิ่งที่ เราจะต้องคำนึงถึงอันที่4อะไรอันที่3อะไรนานพอ คำว่านานพอก็หมายถึงอะไร จะต้องทำอย่างต่อเนื่องนะไม่ใช่ย้ำด้วยว่าต้องต่อเนื่องนะก็คือประมาณ30นาที สมมติว่านักเรียนวิ่งนักเรียนวิ่งนักเรียนอาจจะวิ่งเหยาะๆก็ได้นะหรือเดินก็ได้นะครับเดินก็ได้นะเดินเร็วๆก็ต้องเดินประมาณ30นาทีนะครับ นับจากเรา warm up ด้วยเนี่ย นะ warm up สักเท่าไหร่ก็ว่าไป10นาทีสมมติแล้วก็วิ่งสักเท่าไหร่15นาทีก็เป็น25แล้วก็ไป cool down warm down อีก5นาทีก็30นาทีอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องอะไรนะต้อง นานพอด้วยแล้วก็อันสุดท้ายนี่คืออะไร พอใจนะคำว่าพอใจก็คือ เรา ต้องเลือกในการออกกำลังกายที่เราถนัด นะครับอะไรที่นักเรียนเล่นแล้วนักเรียนสนุกนะสนุกสนานเช่นเรา ชอบเล่นฟุตบอลเราก็ไปเลือกเล่นฟุตบอลนะเราชอบอะไรตีแบดเราก็ไปตีแบดอย่างนี้เป็นต้นนะหรือเราชอบ เล่นวอลเลย์บอลนะก็เลือกที่เราชอบไปแหละนะครับนะอะไรที่เราไม่ถนัด นะเราก็อย่าไปฝืนเพราะว่า มันจะทำให้เราไม่สามารถที่จะอะไรนะอยู่กับการปฏิบัติตรงนั้นได้อย่างต่อเนื่องนะเพราะฉะนั้นเขาก็เอามาหลัก4พอนะสรุปก็คืออะไรบ่อยพอหนักพอนานพอแล้วก็พอใจนะทั้งหมดนี้ก็เป็นหลักที่เราจะยึดในการอะไรในการปฏิบัติในการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับนั้นนักเรียนก็ต้องคำนึงถึงหลัก4พอนี้ด้วยนะทีนี้เรามาดูหลักปฏิบัติ นะเกี่ยวกับการออกกำลังกายก็คืออะไรความสำคัญ ต่อขั้นตอนการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะมีกี่ขั้นนะ การ ขั้นตอนการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนั้น มีแนวทางที่ควรปฏิบัติอยู่5ขั้นตอนนะครับมีอยู่5ขั้นตอน1อะไรสำรวจตรวจสอบความพร้อมของตนเองก่อนออกกำลังกายคือยังไงอ่ะนะอันนี้มีความจำเป็นนะครับมีความจำเป็น ก็คือว่า เราก็จะต้องดูเกี่ยวกับอะไรปัญหา ทางสุขภาพนะหรือว่า เราอาจจะไม่ได้ออกกำลังกายมานานนะครับเพราะนั้นเราก็ต้องดู นะปัญหาสุขภาพนะ ก็จะต้องพิจารณาประวัติสุขภาพ ที่เราออกกำลังกายเนี่ยนะครับก็คือควรจะได้ตรวจสุขภาพ ของตัวเองโดยวิธีง่ายๆเช่น นับอัตราชีพก็คืออะไรตรวจชีพจรนะแล้วก็นำมาวิเคราะห์ระดับสมรรถภาพทางด้านร่างกายของตนเองอัตราชีพจรจะเป็นดัชนีที่บ่งอะไรบ่งชี้ถึงความ ก้าวหน้าหรือถอยหลังนะของการออกกำลังกายนะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องสังเกตนะครับนะการจับชีพจรก็จะจับตรงไหนอ่ะ ตรงข้อมือของเราเนี่ยนะครับเราก็ต้องจับชีพจรนะ โดยทั่วไปอันนี้เรามาดูนะผู้ชาย จะอยู่ระหว่างอะไร60ถึง80 ครั้งต่อนาทีนะนี่คือชีพจร ที่เขาเรียกว่าเต้นในระดับปกตินะผู้หญิงก็70ถึง90 ครั้งต่อนาทีนะ นักกีฬาเนี่ย อาจจะเต้นช้ากว่านะแต่ถ้า บุคคลใดก็ตามที่ในขณะที่อัตราการเต้นชีพจรสูงกว่า100 ครั้งต่อนาทีเนี่ย ก็มาอยู่ในสภาวะที่จะมี แล้วก็คืออยู่ในภาวะปกติไม่ได้ตื่นเต้นไม่ได้อะไรต่ออะไรเนี่ยนะตรงนี้ก็ต้องระวังละนะครับนะแสดงว่า ชีพจรของเราเนี่ยมันอาจจะเต้นเร็วกว่าปกตินะหรือเวลาเรา เล่นกีฬาหรือเราออกกำลังกายแล้วมีอาการใจสั่นเวียนศีรษะหน้ามืด มือเท้าเย็นนะ หรือออกกำลังกายเพียง1 นาทีแสดงว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการไหลเวียนโลหิตอันนี้ก็ต้องอยู่นะครับนะต้องดูตัวเราด้วยนะครับ นะหรือว่าให้แพทย์ไปตรวจสุขภาพเลยก็ได้นะตรวจสุขภาพดูที่เรามีความดัน นะเป็นยังไงความดันสูงความดันต่ำอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ นะเพราะนั้นก็ต้องอะไรนะต้องระมัดระวังนะก็ต้องตรวจสอบความพร้อมของร่างกาย นะตรวจสอบความพร้อมว่าเรามีโรคประจำตัวมีอะไรหรือเปล่านี่ก็ต้องศึกษานะครับอันที่สองอะไร กำหนดระดับและเป้าหมายของการออกกำลังกายนะครับ กำหนดระดับและเป้าหมายของการออกกำลังกายนะก็เพื่อเป็นการอะไร เป็นขั้นตอนในการสร้างแรงกระตุ้นให้เกิดขึ้นกับตนเองนะเพื่อให้เกิดการ เกิดความต้องการและก็สร้างกำลังใจใช่ไหมนั้นบางทีเราออกกำลังกายเนี่ย มันทำให้เราเหนื่อยมันทำให้เราบางทีเราท้อได้นะครับ นะก็เพราะนั้นก็ต้องอะไรนะต้องกำหนดนะ ระดับเป้าหมายนะถ้าเรามีสมรรถภาพทางร่างกายที่อยู่ในเกณฑ์ดีนะ ก็ควรกำหนดเป้าหมายของการออกกำลังกายเพื่อ ให้รักษาสภาพที่ดีไว้นะก็หมายความว่าเราเนี่ยแข็งแรงแล้วนะไม่อ้วนไม่อะไรนะก็ กำหนดว่าเราจะออกกำลังกายเพื่อจะได้รักษาสภาพความเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรงเนี่ยให้มันอะไรให้มันคงอยู่นะครับหรือถ้าหากว่า เรามีร่างกายที่อะไรนะอาจจะอ้วนไป นะเราก็กำหนดว่าเราออกกำลังกายเนี่ยเพื่อจะได้ลดน้ำหนักใช่ไหมลดหุ่นที่มันอ้วนเทอะทะนะให้มันอะไรนะให้มันลดลงนะหรือคนที่อาจจะมีปัญหา ในเรื่องของ สุขภาพร่างกายอาจจะต่ำกว่าเกณฑ์ผอมไปอะไรเนี่ยอันนี้ก็ช่วยได้เราก็กำหนดให้เราออกกำลังกายแล้วเราจะได้บึกบึนขึ้นร่างกายเราจะได้แข็งแรงขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็คือกำหนดเป้าหมายนะ ต่อมาอะไร ต่อมาก็คือ ตัดสินใจเลือกชนิดของการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะ เราก็ต้องคำนึงถึงอะไรบ้างคำนึงถึง อายุของเรานะครับคำนึงถึงอายุของเรา เพศของเรานะแล้วก็อะไร สภาพร่างกายอันนี้นักเรียนก็ต้องดูนะครับถ้าหากว่าเรา เป็นวัยรุ่นเป็นเยาวชนเนี่ยอันนี้ก็ไม่มีปัญหานะไม่มีปัญหาสุขภาพ อันนี้ก็สามารถจะเลือกเล่น หรือออกกำลังกายได้ โดยที่ไม่ต้องมาคำนึงอะไรมากมายนะส่วนคนที่เขามีโรคประจำตัวหรืออะไรอย่างนี้ก็ต้องอะไรนะ ก็ต้องคำนึงถึงนะครับอันนี้ข้อที่3ต่อมา ข้อที่4กำหนดปริมาณการออกกำลังกายก็หมายความว่าไงปริมาณการออกกำลังกายก็อย่างที่เราเรียนไปในตอนต้นนะก็คือหลักที่เรียกว่า4พอนะนั่นแหละนะก็เรียกว่าปริมาณการออกกำลังกายก็คือยึดในอะไรนานพอบ่อยพอหนักพอนะแล้วก็พอใจใช่ไหมนะส่วนมาอันที่5นะสุดท้ายเลย สุดท้ายนี่ก็ได้กำหนดโปรแกรมการออกกำลังกายนะโปรแกรมนี่ไม่ได้ซับซ้อนเลยนักเรียนก็คืออะไรสมมุติเราจะออกกำลังกายนะกี่วันล่ะวันสมมติเราจะออกทุกวันไม่เว้นเลย7วันก็ได้ไม่เป็นไร นะแต่ว่าก็ต้องกำหนดว่าอย่างเช่นเราจะต้อง warm up ก่อนนะประมาณ 5-15 นาทีก่อนที่เราจะไปลงสนามหรือจะไปวิ่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับแล้วก็อะไรออกกำลังกายตามรูปแบบชนิดของกิจกรรมที่ตัดสินใจเลือกไว้เช่นจะไปเล่นฟุตบอลนะแล้วก็เตรียมอุปกรณ์เตรียมอะไรให้พร้อมนะครับหลังจากที่เราเล่นแล้วนะเราก็มาอะไรนะ มาคลายกล้ามเนื้อนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นหลักนะในการออกกำลังกายนะเพื่อสุขภาพก็มีอยู่5ขั้นตอนด้วยกันนะครับ นะก็คืออะไร1สำรวจความพร้อมของตนเองก่อนออกกำลังกาย2กำหนดระดับและเป้าหมายของการออกกำลังกาย3ตัดสินใจเลือกชนิดของการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ4นะกำหนดได้กำหนด ปริมาณการออกกำลังกายก็คือยึดหลัก4พอแล้วก็5นะกำหนดโปรแกรมนะโปรแกรมก็อย่างที่บอกก็คือมีการ warm up แล้วก็มีการปฏิบัติกิจกรรมนะแล้วก็มีการไล่หัวมดาวนั่นเองนะครับเรามาดูข้อต่อไปหลักปฏิบัติเกี่ยวกับการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะความสำคัญ ต่อข้อสังเกตที่ควรระมัดระวังในการออกกำลังกาย 1. กรณีที่ ควรงดออกกำลังกายชั่วคราวเช่น ร่างกายเกิดการบาดเจ็บนะเจ็บป่วยเป็นไข้อะไรเนี่ยนะหรือว่ารับประทานอาหารอิ่มใหม่ๆอันนี้ก็อย่าพึ่งนะครับก็ต้องพักไปก่อนนะ นี่ต้องระวังเหมือนกันนะนี่นักเรียนก็ต้องดูต้องเรียนรู้นะครับ2อะไร กรณีที่ควรหยุดออกกำลังกายโดยทันทีนะเมื่อกี้อันแรกนี่ควรงดนะงดก่อนหรือว่ารอไปก่อนชะลอไปก่อนให้เราหายป่วยก่อนหรือว่าเราให้อาหารมันย่อยดีก่อนแล้วเราค่อย ออกกำลังกายแต่ถ้า กรณีที่ควรงดทันทีก็คือนะเมื่อมีสัญญาณเตือนเช่น หัวใจเต้นผิดปกตินะหายใจขัดเวียนศีรษะเนี่ยอันนี้ก็ต้องหยุดอย่าไปฝืนนะครับอันนี้ก็เป็นข้อที่เราต้องสมควรระมัดระวังนะครับนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของอะไรนะเรื่องของการออกกำลังกายนะครับนะที่เราต้องปฏิบัติเอาไว้นะ ลองระมัดระวังนะครับ นะการออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพอันนี้ก็ทบทวนละนะหมายถึงอะไรนะครับ อันนี้นักเรียนก็ ย้อนกลับไปดูได้ที่เราเรียนมาที่ผ่านมานะครับ ดูแนวคำตอบนะก็หมายถึงการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพหมายถึงการเคลื่อนไหวร่างกายหรือการกระตุ้น ส่วนใดส่วนหนึ่งนะ ในต่างๆของร่างกายให้มันมีการทำงาน มากกว่าปกตินะครับมากกว่าปกติ แล้วก็ทำให้ โดยคำนึงถึงความเหมาะสมทางด้านเพศวัย นะครับแล้วก็จะส่งผลให้มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนี่ก็คือคำตอบนะครับถ้าขาดการออกกำลังกายล่ะ มีผลไหมนะครับ ขาดการออกกำลังกาย นะจะส่งผลอย่างไรเนี่ยอันนี้ก็เป็นคำตอบอีกเหมือนกันที่ครูสั่งให้นักเรียนทำแล้วก็ มีคะแนนเนี่ยคำตอบอยู่ในนี้เลยนะครับดูนี่นักเรียนดูใน YouTube เนี่ยนักเรียนก็เอาตรงนี้มาเป็นคำตอบก็ได้นะครับนี่ได้คะแนนง่ายๆเลย นะก็คืออะไรหากขาดการออกกำลังกาย จะส่งผลกระทบในแต่ละช่วงวัยต่อไปนี้คือรายวัยเด็ก นะก็จะส่งผลให้มีปัญหาทางด้านการเจริญเติบโต นะครับนะส่วนทรงก็คืออาจจะอ้วนนะเวลาเราไม่ออกกำลังกายกินอย่างเดียว นะมันก็จะทำให้อะไรทำให้เรา อุ้ยอ้ายนะมันก็จะมีเด็กอ้วนใช่ป่ะเห็นไหมมีเด็กอ้วนในชั้นเรียนก็ต้องมีแต่ละรุ่นนี่จะมีเด็กอ้วนศาสนานี่ก็มีเยอะแยะเลยนะครับพอมันอ้วนแล้วเนี่ย มันก็มีปัญหาทำให้มีความเชื่อมั่น นะทำให้ไม่ทันเพื่อนอะไรต่างๆมันก็มีผลต่อการเรียนเหมือนกันนะครับ สองวัยหนุ่มสาวพบว่ามีผลกระทบ นะที่เกิดขึ้นคล้ายกับวัยเด็กนะก็คือมีปมด้อยแหละนะรวมไปถึงการ มีบุคลิกภาพและการแสดงออกทางสังคมนะก็จะมีปมด้อยใช่ไหมบางทีก็เพื่อนล้อเพื่อนเรียกเพื่อนอะไรเงี้ยอ้วนไอ้อะไรก็ว่าไปนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง รักษาสุขภาพเราให้ดี นะถ้าเป็นวัยที่โตแล้ววัยกลางคนขึ้นไป นะหากว่าออกกำลังกายไม่เหมาะสมจะส่งผลให้เกิดความผิดปกติต่างๆในกายเช่นอะไรคนอ้วนก็จะเป็นโรคอ้วนใช่ไหมเป็นโรคความดันโรคอะไรต่างๆก็จะ ตามเข้ามาเพราะว่าพอเราไม่ออกกำลังกายร่างกายมันก็ไม่มีการ ไม่มีภูมิต้านทานต่างๆเหล่านี้นะครับ มาดูต่อไปนะครับ เรื่องน่ารู้ การออกกำลังกายคือยาวิเศษนะ หนึ่งอาการปวดศีรษะยาวิเศษถีบจักรยาน30นาทีสัปดาห์ละ 3-4 ครั้ง นะอันนี้สรรพคุณเป็นไงถีบจักรยานช่วยกระจายออกซิเจนเพิ่มระดับฮอร์โมนเอนโดรฟิน นะซึ่งให้ความรู้สึกดีและเป็นยาแก้ปวดตามธรรมชาตินะนั้นใครที่ปวดหัวเนี่ยก็ลองดูนะลุกขึ้นมาถีบจักรยานลุกขึ้นมาวิ่ง นะมันก็จะทำให้ อาการพวกนี้หายได้เหมือนกันนะครับสองโรคซึมเศร้านะ ก็เดินสัปดาห์ละ3ครั้งครั้งละ30นาทีในสวนสาธารณะ การเดินในสวนสาธารณะช่วยให้อารมณ์แจ่มใสเราได้สูดอากาศบริสุทธิ์ไหมสามารถเอาชนะโรคซึมเศร้าเพราะว่าเราได้ไปเจอคนได้มองเห็นคนก็ไปวิ่งเข้าไปออกกำลังกายอันนี้ก็จะช่วยได้นะนักเรียนก็ลองดูนะครับนั้นก็นะอยู่บ้านนะถ้ามันไม่มีที่ไปก็นะเอาแถวแถวบ้านเราก็ได้นะลองออกกำลังกายดูนะครับ ทีนี้มาดูท่าคลายกล้ามเนื้อเนี่ยอันนี้ก็ เป็นท่าปกติที่เรา เอามาเสนอกัน ทุกคลิปนะที่มีวิชาพละนะครับอันนี้นักเรียนก็ ครูก็ให้รายละเอียดไปแล้วนะครับนี่ก็เอามาใช้ได้เวลาเรา เล่นกีฬาเสร็จนะครับเนี่ยเอา มาใช้ท่าพวกนี้เยอะเหยียดยืดกล้ามเนื้อนะครับนะก็ใช้เวลาสักประมาณ3นาที5นาทีนี่ก็ใช้ได้นะทั้งหมดนี้ก็เป็นอะไรนะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพทีนี้มาสรุปจบแล้วนะครับจบแล้วนะก็คือ เราเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยเราต้องยึดหลักอะไรนะหลัก4พอนะครับยึดหลัก4พอนะ ยึดหลัก4พอมีอะไรบ้าง นะ มี พอใจหนักพอนานพอบ่อยพอเห็นไหม นะต่อมาอะไร มีกี่ขั้นตอนอะไรบ้างก็มี5ขั้นตอนนะนักเรียนก็ไปทบทวนดูนะครับมี5ขั้นตอนแล้วก็ ข้อควรระมัดระวังในการออกกำลังกายนะก็ต้องระวังในเรื่องของ ความเจ็บไข้ได้ป่วยสุขภาพนะครับอันนี้ก็ควรงดกินอิ่มๆแล้วก็อย่าเพิ่งไปออกกำลังกายนะแล้วก็ ถ้าต้องงดทันทีก็คือเวลาที่เราเกิดมีความผิดปกตินะหัวใจเต้นผิดปกติใจสั่นหน้ามืดอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ให้หยุดเลยให้พักเลยแสดงว่าร่างกายของเราไม่พร้อมมีปัญหานะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นบทสรุปนะของอะไรของเรื่องของการออกกำลังกายนะครับนี้ก่อนจะจากกันในวันนี้นะเราก็มีอะไรมีงานให้ทำงานที่สั่งนะครับนักเรียนทำในแบบฝึกหัดหน้าที่104 105นะ106 107นะ1 2 3 4ประมาณ5หน้านะครับทำลงในแบบฝึกหัดทำเอาไว้นะครับแล้วก็ถ้ายังไงแล้วเดี๋ยว ไปปลายเดือนเนี่ยนะครับถ้าเรา ไม่สามารถที่ไปเรียนได้ก็เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนถ่ายส่งลงมาเดี๋ยวครูจะทำ อะไรนะในกลุ่มไลน์เนี่ยเป็นไลน์สำหรับส่งงานของวิชาศึกษาพละศึกษาของแต่ละชั้นนะครับชั้นม.1 ม.2 ม.3 อันนี้ม.1 ก็เดี๋ยวจะทำไว้ นะครับแล้วนักเรียนก็มาส่งในไลน์นะอย่ามาส่งไลน์ส่วนตัว นะพอไลน์ส่วนตัวแล้วมันจะปนกันมั่วนะครับมันก็จะแยกไม่ออกเดี๋ยวคนนู้นส่งข้อความนี้มาคนนี้ส่งนู่นมามันก็จะเดี๋ยวมันจะหายที่ว่านะคือเวลาทีครู เปิดดูไม่ทันเนี่ยมันก็จะหายไปอะไรนั้นก็ส่งในห้องนะย้ำเลยนะว่าส่งในห้องเดี๋ยวครูจะเปิดห้องไว้ให้ นะสำหรับส่งงานนะครับเนี่ยเป็นห้องสำหรับส่งงานเดี๋ยวมันก็จะมีออกมานะครับเดี๋ยวจะให้เขาทำมานะครับอันนี้ก็ สำหรับอะไรนะสำหรับวิชาศึกษานะวันนี้ก็คงใช้เวลากับนักเรียนอาจจะเพียงเท่านี้นะครับ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์